ข้ามาอยู่นี่ได้ไง แล้วข้ามาจากไหนล่ะเตี่ย
อังที่จริง ลือมากับเจ้าเนี่ย วังนั้นก็เป็นวังธรรมดาเหมือนทุกวังที่ลังต้องทำก๋วยเตี๋ยวขาย ว่าจะออกไปหลังลังเพื่อจะไปเอาผักที่เขาเพิ่งจะเอามาส่ง สั่งไปทั้งกะหล่ำผักกักหัวไชเท้า ปรากฏว่าหัวไชเท้าไม่มี กลายเป็นโลกแพงลายหิวโซหิวโซมาแทง ไม่มีจดหมาย ก็ไม่รู้หรืออาจจะกินเข้าไปอัวรออยู่ทั้งวังเผื่อมีใครมาถาม แต่ก็ไม่มี อัวพาลือเข้าบ้าน หาอะไรให้กิน อาบน้ำให้ลือ แล้วก็หาให้ลือกินอีก แล้วก็หาให้กินอีก พยายามจะจับให้ลือนุ่งกางเกง <laughs> แล้วก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล นั่นคือทำน้ำแกงโรยไม่ใส่หัวไชเท้าแล้วก็รับเอาลือมาเลี้ยงลูกเป็นลูกของอัวเอง <laughs> เสี่ยวโป เจ้าแพงล่าน้อยของเตี่ย และตั้งแต่บักนั่งมา ทั้งน้ำแกงทั้งชีวิตอัวก็หวังชึ่งครึ่งเยอะเลยละ นั่งละโปน้อยเรื่องก็จบแค่นั้นเลย <laughs>